สวัสดีครับพี่น้องปองปายหมดสุขุสุขคนครับทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศนะครับอยู่กับผมคน ดอนคนบ้านๆอีสานใต้พาเลาะครับจากคนบ้านนา จากคนบ้านนานะครับวันนี้ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ละทุกคน วันนี้พาทุกคนมาดูสวนกล้วย นะครับทางอีสานใต้บ้านเฮาครับพี่น้อง มาดู กล้วยน้องปลูกประเทศ ไก่มองบืนใต้อันใดน่ะแล้ว
ไหนก็ไปบ้านเขา
เกิดเกิดเกิดใดจะรับนะ
เออ
เพลง
แพงค่ากิโลค่าซื้อเป็นกิโลกิโลสิบห้าบาท สามหมื่นนะ
นี้มาอยู่บรรยากาศ อยู่สวนกล้วยเด้อพี่น้อง
สักตัง
โอ้ยกล้วยเยอะแยะเลยครับ ทางนู้นกำลังขยายกิจการ อันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
นี่เจ้าของสวน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กิจการ ทำมากี่ปีแล้ว
กำลังเริ่มครับ เริ่มมา
อันนี้น้องน้องน้องชายเจ้าของแหละ
กำลังเริ่มมาประมาณ ปีกว่าครับ นี่กำลังเริ่มคิดค้น
ปีกว่าโอ
ทำลอง้ทำดู
ดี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 
ว่าจะ โอเคไหม
มีสระเลี้ยงปลาปลาเยอะนะ อันนี้ปลาเลี้ยงบ่
ปลาเลี้ยง
ปลาดุก
ปลาตะเพียน
อืม
ปลาสักหลากหลายสายพันธุ์
สวัสดีครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมาอยู่สวนกล้วย จะมาซื้อกล้วยกับเท่าแก่ นี่น้องเป็นเท่าแก่แล้วทุกคน
เห็นได้เหรอ ตัดลื่นไหมลมดึงนั้น
ตอนนั้นเต้งก็ใส่เลย
เออ นี่ก็ลงสายพาย ลงลงสายพาย ลงมา
ทุกคนมาดูสวนกล้วยนะครับ เจ้าของเท่าแก่ กล้วยพาแวะดูชม บรรยากาศ
ลมลื่นลมเย็น
นี่กล้วยหอม หอมทองนะครับ
ในคุณปลาเป็นแปดเดือน
อืมนี่ทุเรียน ทุเรียนบ่
อืมเดือนหมอนทองแปดเดือน
ทุเรียน
เดือนนี้แปดเดือนหมด
กล้วยน้ำว้า แก่แล้วบ่ ตัวนั้นไม่ใช่ว่าแก่แล้วบ่เนี่ย
ไอ้จะใช้เนี่ยวีได้ไอ้เนาะ ไปให้ตาเราอันมองไปตัวทำทำนะ
เออนี่ไรบืนต้องไง แก่แล้วนี่อันนี้ อย่างนี้ก็แซม
มาได้บัตรให้อะไรเนี่ย
อือทุกคน
ตัวลำบากไม่สวย
มาหนูตัดเลย
ไปตั้งอันที่ไป ทีนี้แตกเอาไหมนี่แตกเม็ดหนึ่งนั่น แกจัด
มาทุกคน พามามึง สวนกล้วย ข้างสุรินทร์เน่านะครับกับปลูกใดคือกัน ทานคนสิปลูกนะพี่น้องบรรยากาศนี่ พามาดูต้น กล้วยหอมครับทางสุรินทร์บ้านเฮาครับ เกษตรกสารพอเพียง เกษตรพอเพียงนะครับ พอได้อยู่พอได้กินนะครับ ก็สีลำด้วยวะครับมีต้นทุเรียน ทุเรียนก็มี ปลูกสารพัดปลูก ทุกคน พามาดูกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าสวยมากนะ
แต่ได้บอกใครนี่เอาเลยเนาะเอาเลย
เอาเลย แก่แล้วก็จัดไป อันนี้ไม่แก่ให้
จัดก็แก่เลย
กล้วยน้ำว้าครับ เดี๋ยวก็อีกงอกตะไมมัน ตัดอย่างนี้เลยบ่เขาตัดแบบนี้เนาะ
อืม ตัด
เราบ่เคยเข้าสวนครับ เขาเข้าแต่
ตัดให้นอนมันดูหน่อยนึงนึง นิดนึง
ตลาดนี่วิธีตัดกล้วยลงเลยนะครับตัดต้นทิ้งเลย นะครับ
ไปทำปุ๋ยครับ ทำปุ๋ยต่อไป
ไปทำปุ๋ยต่อ อันนี้เอาไปให้หมูก็ได้กล้วย
เป็นวัตอะไรนะวัตถุอินทรีย์อย่างดี
ต้นกล้วยนะมีแต่อุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ต้นอ้วนๆทั้งนั้นเลยทุกคนบรรยากาศ ดีกว่าปล่อยที่ทิ้งไว้ครับปลูกนั่นปลูกนี่ครับ พอได้ขาย พอได้ขาย นะครับมันก็ได้ขายดีแหละพี่น้องมัน สวน ผสมผสานเศษครับปลูกทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นมะละกอครับ นี่มีสวนเจ้าของบักฮุ่ง มะละกอในสวนยางก็มีสับปะรด นี่กล้วยครับ นะ
เหลือสามต้นเหลือต้นลูกเนี้ย
พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศครับอยู่สวนกล้วยนะครับผม อยู่เขตอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับบ้าน บ้านเฮาครับพี่น้องปลูกนี่ อันนี้ก็จะเป็น ทุเรียน สวนทุเรียนมีทุเรียนนะครับผสมประสานกันไปครับ นี่จะเป็นสับปะรด คน อันนี้เป็นสับปะรดโบราณเลยครับ สับปะรดโบราณนะครับ สับปะรดสมัยแต่ก่อนนะพี่น้อง นี่ เยอะมากในสวนยาง นะ
เรื่องห้องให้เราได้ปะ
เออเออ
ใจอะไรกัน
บรรยากาศ
อะไรก่อน
ครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะสวนกล้วย พามาเมืองนี่ต้นบักฮุง ต้นนี้น้อยออกหน่วยนะครับ
ได้บอก
เออเออ
ต้นยังไม่เท่าไหร่
ใช่ไหม มันยังไม่แก่บ่ เออถ้ายังไม่แก่ก็จะเอา
เดี๋ยวเราอุ่นเลือด
เออเออเออ
ชิ้นแล้วมันเกิดอะไร อยากอะไรเป็นโน้นเป็นโน้น
สวัสดีครับกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องไปโมสุขุสุขนสมองสมอน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศนะครับผมอยู่กับผมดอนคน บ้านบ้านอีสานใต้พาเลาะวันนี้มาเลาะอยู่สวนกล้วยนะครับ เมืองเมืองเกษตรอินทรีย์ของน้องชายนะครับปลูก ครับ น้องชายนี่เก่งมากเลยปลูกได้ทุกอย่างเลยสับปะรด นี่สับปะรดเป็นลูกเลย แต่เป็นทางนี้สายพันธุ์ก็จะเป็น สายพันธุ์เนาะ แปลงนัดสายพันธุ์เนาะ สับปะรดสายพันธุ์อะไรปลูก สายพันธุ์บ้านๆสายพันธุ์โบราณ นู่นทางนู้นก็กำลังดำเนินการปลูกใหม่เนาะเยอะๆนี่ในสวนยางก็มีสับปะรดแซมเต็มเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องดอนคนบ้านบ้านอีสานใต้พาเลาะปกติจะเป็น ดอนคนบ้านนาพาเลาะครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน สวัสดีครับ